สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนๆในตลาดกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เอ่มต้องบอกว่าตลาดทองคำนี่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เมื่อวานนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตนี่พุ่งแรงทีเดียว ทะลุแนวต้านสำคัญ แล้วก็เอ่อปิดเหนือ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ได้เลยนะครับทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบ สาม สัปดาห์เลย สัญญาณดูเป็นบวกชัดเจนมากครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามากค่ะ
แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ทองคำร้อนแรงขนาดนี้ ดูเหมือนจะมี สองถึงสาม ปัจจัยหลักๆ เลยนะครับ หนึ่ง คือตลาดคาดการณ์กันหนักมากว่าเฟดธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นกว่าเดิม
อือหือ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยค่ะ
สอง ก็คือข่าวดีที่สภาสหรัฐตกลงเรื่องงบประมาณชั่วคราวได้แล้วทำให้ภาวะ government shutdown ที่เอ่อที่กังวลกันนะครับ ใกล้จะจบลงแล้ว
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ส่งผลต่อดอลลาร์โดยตรงเลยนะคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้กดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าลง ซึ่งปกติก็หนุนทองคำอยู่แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือรอบนี้ สินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้น ก็ปรับตัวขึ้นแรงไปพร้อม ๆ กันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้เท่าไหร่ ทองกับหุ้นขึ้นพร้อมกันแรงๆ
วันนี้เราจะมาขุดคุยเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นครับ ดูว่าสัญญาณทางเทคนิคบอกอะไรเราบ้าง กองทุนใหญ่อย่าง SPDR เขาขยับยังไงบ้าง แล้วก็ข่าวสารล่าสุดที่ส่งผลต่อตลาดมีอะไรอีก แล้วที่สำคัญเลยคือ เราจะวางกลยุทธ์ลงทุนกับทองคำสปอตแล้วก็ทองคำไทยกันยังไงดี โดยใช้ข้อมูลณวันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเอ่อเริ่มจากภาพรวมตลาดเมื่อวานก่อนเลย เป็นยังไงบ้างครับ
ข้อมูลเมื่อวานนะคะวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ราคา Gold Spot เปิดแถวแถว สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์ มีลงไปแต่ต่ำสุดที่ สี่พันเก้าสิบเจ็ด นะครับ แต่สุดท้ายก็ดีดกลับขึ้นมาปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ แถมระหว่างวันยังขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้ถึง สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ด้วยซ้ำ การเคลื่อนไหวแบบนี้เรียกว่ายก low ยก high ต่อเนื่องเลย
ชัดเจนมากครับ
ส่วนปัจจัยแวดล้อมอย่างดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงมาที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ด แล้วก็ค่าเงินบาทบ้านเราอยู่แถวแถว สามสิบสองจุดสี่หนึ่ง บาทต่อดอลลาร์ ภาพทางเทคนิคเองก็ยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนมากค่ะ ถ้าเราไปดูindicator ยอดนิยมอย่าง MACD นะคะ ตอนนี้ค่าขยับขึ้นมาอยู่ที่ลบแปดแล้ว จากเดิมที่อยู่ลึกถึงลบสิบหก ถือว่าฟื้นตัวเร็วมากเลยค่ะกำลังจ่อจ่อจะตัดเส้นศูนย์ขึ้นไปยืนในแดนบวกแล้ว ซึ่งนักเทคนิคหลายคนมองว่าการตัดเส้นศูนย์เนี่ยแหละค่ะ เป็นสัญญาณยืนยันว่าโมเมนตัมหรือแรงส่งของขาขึ้นรอบนี้แข็งแกร่งจริง ๆ แล้วก็อีกตัวคือ RSI หรือ Relative Strength Index ตอนนี้อยู่ที่ หกสิบ ถือว่าพุ่งขึ้นมายืนเหนือระดับ ห้าสิบ ได้อย่างแข็งแรงเลย ระดับนี้สะท้อนว่าแรงซื้อเข้ามาหนาแน่นนะคะ แปลว่าในทางทฤษฎีเนี่ยก็ยังพอมีพื้นที่หรือ room ให้ราคาปรับตัวขึ้นต่อได้อีกค่ะ มีจุดที่น่าสนใจนิดหนึ่ง แล้วก็อาจจะต้องระวังหน่อยคือ stochastic oscillator ค่ะ ตัวนี้พุ่งขึ้นไปแตะระดับร้อยเลย เต็มเพดานเลย อันนี้บ่งชี้ว่าเข้าสู่โซน overbought หรือภาวะซื้อมากเกินไปในระยะสั้นแล้วนะคะ มันสะท้อนว่าแรงซื้อช่วงสั้น ๆ ที่ผ่านมานี้รุนแรงมากจริง ๆ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า ราคาอาจจะมีการย่อตัวหรือพักฐานเพื่อลดความร้อนแรงลงบ้างก่อนจะไปต่อได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือภาพรวมโมเมนตัมหลักๆ จาก MACD กับ RSI นี่ดูดีมาก เป็นขาขึ้นชัดเจน
ใช่ค่ะ
แต่ Stochastic เตือนว่าระยะสั้นอาจจะเอ่อร้อนแรงไปหน่อย มีโอกาสย่อได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเสียทรงขาขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ Stochastic เป็น indicator ที่เคลื่อนไหวเร็วกว่าตัวอื่น มันอาจจะเตือนเรื่องการพักตัวระยะสั้น แต่ตราบใดที่ MACD กับ RSI ยังคงยืนยันทิศทางขาขึ้น ภาพรวมก็ยังดูดีอยู่ค่ะ แค่อาจจะต้องเผื่อใจกับการแกว่งตัวหรือการย่อลงมาบ้างระหว่างทางนะคะ
โอเคครับ ชัดเจนเรื่องเทคนิค ทีนี้มาดูปัจจัยพื้นฐานที่ขับเคลื่อนตลาดกันบ้างดีกว่าครับ เรื่องแรกที่คนให้ความสนใจกันมาก คือการเคลื่อนไหวของกองทุน SPDR Gold Trust กองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ SPDR กลับเข้ามาซื้อทองคำเพิ่มอีกแล้วครับ ซื้อไป สี่จุดสาม ตัน ที่ราคาเฉลี่ยแถวๆ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ ทำให้ยอดถือครองล่าสุดขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่สิบหกจุดสามหก ตัน จุดนี้น่าสนใจนะครับ เพราะเขาเพิ่งหยุดซื้อไปแค่วันเดียว ก่อนหน้านี้เองแล้วก็กลับมาซื้อต่อเลย
การกลับเข้าซื้อของ SPDR ในจังหวะนี้ถือว่ามีความหมายสำคัญมากค่ะ มันไม่ใช่แค่สะท้อนความเชื่อมั่นของนักลงทุนสถาบันต่อแนวโน้มขาขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่มันยังเป็นการส่งสัญญาณว่าพวกเขามองข้ามความกังวลเรื่องราคาที่ปรับขึ้นมาเร็ว หรือสัญญาณ Overbought ระยะสั้นจาก Stochastic ไปแล้ว และน่าจะให้น้ำหนักกับปัจจัยพื้นฐานหลักมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องที่ตลาดคาดการณ์กันว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนั่นนะคะ
พูดถึงเรื่องเฟดลดดอกเบี้ยพอดีเลยครับ นี่ก็เป็นประเด็นที่ สอง ที่ดูเหมือนจะเป็นหัวใจสำคัญของการเคลื่อนไหวรอบนี้เลย ตลาดมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับตอนนี้ ดูจากเครื่องมือ ซี เอ็ม อี Fed Watch ทู ล่าสุดนะครับ ตลาดยังคงให้น้ำหนักสูงมากนะครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์หรือราวๆ สอง ใน สาม เลย ที่คาดว่าเฟดจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ในการประชุมครั้งถัดไปวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ครับ
การคาดการณ์เรื่องนี้เนี่ยแหละค่ะที่เป็นตัวขับเคลื่อนหลักเลยก็ว่าได้ ถ้าเราเชื่อมโยงภาพใหญ่ดูนะคะ การที่ตลาดยังเชื่อมั่นมาก ๆ ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย มันส่งผลโดยตรงทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลง เพราะผลตอบแทนในรูปดอลลาร์มันน่าจะลดลงในอนาคต พอดอลลาร์อ่อนค่า ราคาทองคำในรูปดอลลาร์ก็มักจะปรับตัวสูงขึ้นตามกลไกปกติ ตราบใดที่ตลาดยังคงเดิมพันกับการลดดอกเบี้ยของเฟดด้วยความน่าจะเป็นสูงขนาดนี้ แรงกดดันต่อดอลลาร์และแรงหนุนต่อทองคำก็จะยังคงดำเนินต่อไปค่ะ มันกลายเป็นธีมหลักของตลาดไปแล้วตอนนี้
นอกจากเรื่อง SPDR กลับมาซื้อ กับเรื่องที่ตลาดยังเชื่อมั่นว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยแล้ว เมื่อวานก็มีข่าวสารอื่นๆ อีกหลายเรื่องเลยนะครับ ที่ดูเหมือนจะเข้ามาสนับสนุนราคาทองคำผมลองรวบรวมประเด็นสำคัญสำคัญๆมา ดูเหมือนจะวนอยู่กับธีมหลักๆ คล้าย ๆ กันครับ
น่าสนใจค่ะ มีอะไรบ้างคะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
หลักๆเลยก็คือเรื่องที่สหรัฐใกล้จะยุติภาวะ government shutdown ได้สำเร็จ หลังจากวุฒิสภาผ่านร่างงบประมาณชั่วคราวแล้ว ข่าวนี้ส่งผลสองทางเลยครับ หนึ่ง คือลดความไม่แน่นอนทางการเมืองลง สอง คือมันไปกดดันค่าเงินดอลลาร์ให้อ่อนลงอีก เพราะพอรัฐบาลกลับมาทำงานปกติ ความต้องการถือดอลลาร์ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ลดลง
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ การที่shutdown ใกล้จบกลายเป็นผลดีต่อทองคำผ่านกลไกค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนลง และการคาดการณ์เรื่องลดดอกเบี้ยที่เข้มข้นขึ้น แทนที่จะทำให้คนเทขายทองคำเพราะความเสี่ยงลดลงนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่แปลกคือตลาดหุ้นอย่าง S&P ห้าร้อย ก็บวกแรงมากเมื่อวานบวกไป สองเปอร์เซ็นต์ดัชนีดาวโจนส์ก็ทำจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาล all time high ด้วยซ้ำ ซึ่งปกติเวลาสินทรัพย์เสี่ยงขึ้นแรงแบบนี้ หรือที่เรียกว่าภาวะ risk on นะครับ ทองคำมักจะถูกเทขาย แต่รอบนี้ไม่ใช่ ทองคำกลับขึ้นแรงไปพร้อม ๆ กับหุ้นเลย ซึ่งหลายสำนักข่าวอย่าง Reuters ก็ชี้ว่าที่เป็นแบบนี้ เพราะปัจจัยเรื่องดอลลาร์อ่อนค่า กับเรื่องคาดการณ์ลดดอกเบี้ย มันมีน้ำหนักมากกว่าปัจจัยอื่น ๆ ในตอนนี้ครับ
ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ การที่ทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้ดีในสภาวะที่ risk on เต็มที่แบบนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเลย มันตอกย้ำว่าตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักกับแนวโน้มการผ่อนคลายนโยบายการเงินของเฟดและทิศทางค่าเงินดอลลาร์มากกว่าสถานะของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยแบบเดิมๆ ซึ่งอาจจะเป็นภาพที่เราต้องจับตาดูต่อไปว่าจะยั่งยืนแค่ไหนนะคะ
นอกจากเรื่องในสหรัฐแล้วยังมีข่าวจากฝั่งเอเชียด้วยครับ ธนาคารกลางจีน พี บี โอ ซี ก็ออกมายืนยันว่าจะยังคงรักษาสภาพคล่องในระบบ และดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไป เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจ ซึ่งปกติแล้วการอัดฉีดสภาพคล่องจากจีน ก็มักจะช่วยหนุนแรงซื้อทองคำในภูมิภาคเอเชียได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ เป็นปัจจัยเสริมเข้ามาอีกทาง
แล้วก็มีเรื่องข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐอย่างตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน เอ ดี พี ที่ออกมาดูชะลอตัวลงเล็กน้อย ก็ยิ่งไปเสริมการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเร็วขึ้นอีกครับ
โอ้โห สรุปได้ว่าปัจจัยบวกรุมเข้ามาพร้อม ๆ กันเลยนะคะเนี่ย ทั้งจากฝั่งนโยบายการเงิน ที่คาดว่าจะผ่อนคลาย ทั้งเฟดและ พี บี โอ ซี ทั้งจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง เพราะข่าว shutdown คลี่คลาย และข้อมูลเศรษฐกิจที่ชะลอตัว และยังได้รับการยืนยันจากแรงซื้อของกองทุนใหญ่อย่าง SPDR อีก มันเป็น perfect storm สำหรับขาขึ้นของทองคำเลยทีเดียว แม้ว่าตลาดหุ้นจะอยู่ในโหมด risk on ก็ตาม
ใช่เลยครับ ปัจจัยหนุนดูแน่นมากจริง ๆ ครับ แล้วสำหรับวันนี้ล่ะครับ วันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน มีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษไหมครับ คืนนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่เห็นมีกำหนดการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของสหรัฐที่จะมีผลกระทบต่อตลาดมากนัก
การที่ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญมาประกาศในคืนนี้ ก็น่าจะทำให้ตลาดมีเวลาเอ่อย่อยข่าวหรือซึมซับปัจจัยบวกต่างๆ ที่เข้ามาอย่างล้นหลามเมื่อวานนี้ต่อไปค่ะ ทั้งเรื่องการยุติ shutdown ที่ใกล้เข้ามา และการคาดการณ์เรื่องลดดอกเบี้ยของเฟดที่ยังคงแข็งแกร่ง การไม่มีตัวเลขใหม่ๆ เข้ามากดดัน หรือเข้ามาทำให้ตลาดต้องประเมินสถานการณ์ใหม่ อาจจะเปิดทางให้ราคาทองคำสามารถยืนทรงตัวในแดนบวก หรืออาจจะค่อยๆ ปรับตัวขึ้นต่อได้ตามโมเมนตัมทางเทคนิคที่ยังดูดีอยู่ค่ะ
ครับ ก็คือปล่อยให้ตลาดย่อยข่าวดีไปก่อน
ใช่ค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจจะต้องจับตาดูเหมือนกันนะคะ คืนนี้จะมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี หรือ ten year note auction ซึ่งผลการประมูลในบางครั้งก็อาจส่งผลกระทบต่ออัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ bond yield ได้ ถ้าผลออกมาแย่กว่าคาด ยิวอาจจะดีดขึ้น ซึ่งอาจจะไปหนุนดอลลาร์และกดดันทองคำได้บ้าง หรือถ้าผลออกมาดีมาก ยิวอาจจะลงต่อก็อาจจะหนุนทองคำต่อได้อีก ตรงนี้อาจจะเป็นตัวแปรเล็ก ๆ ที่เข้ามาสร้างความผันผวนระยะสั้นได้ค่ะ แต่ไม่น่าจะใช่ปัจจัยเปลี่ยนเกมหลักนะคะ
ขอบคุณสำหรับข้อสังเกตเรื่องการประมูลพันธบัตรครับ เป็นจุดเล็กๆ ที่น่าสนใจทีเดียว
งั้นมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันดีกว่าค่ะ ว่าจากข้อมูลทั้งหมดนี้เราจะแปลงเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่เป็นรูปธรรมได้อย่างไรบ้างคะ
ได้เลยครับ ก่อนจะไปดูทอง spot นะครับ เรามาลองคำนวณราคาทองคำไทยคร่าวๆกันก่อนดีไหมครับ จากราคา spot ล่าสุดที่ปิดไปแถวๆ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ แล้วก็ค่าเงินบาทประมาณ สามสิบสองจุดสี่หนึ่ง บาทต่อดอลลาร์ ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ในบ้านเรา ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ หกหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำครับ เป็นตัวเลขกลมๆพอเห็นภาพกัน
ดีเลยค่ะ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น งั้นมาเริ่มที่แนวรับ แนวต้าน แล้วก็กลยุทธ์สำหรับทองคำสปอตกันก่อนเลยค่ะ
สำหรับ Gold Spot นะครับ แนวรับสำคัญตอนนี้มองไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ถัดไปคือ สี่พันแปดสิบ ดอลลาร์ครับ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่จุดสูงสุดเดิมที่ทำไว้เมื่อวานนี้ ใกล้ๆ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
ค่ะ
ถ้าผ่านระดับนี้ไปได้ เป้าหมายถัดไปอาจจะมองไปถึง สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ถ้าเกิดว่าราคามันไม่ไปตามที่เราคิด ควรพิจารณาถ้ามันหลุดต่ำกว่า สี่พันห้าสิบ ดอลลาร์ลงมาครับ
แล้วในส่วนของกลยุทธ์ล่ะคะ มีแนะนำแบบไหนบ้าง เห็นว่ามีทั้งแบบรอซื้อตอนย่อหรือ buy on dip กับซื้อตามเมื่อทะลุหรือ follow buy
ใช่ครับ มี สอง แนวทางหลักๆ กลยุทธ์แรก buy on dip อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบไล่ราคา อาจจะรอจังหวะที่ราคามันมีการย่อตัวลงมาใกล้ๆแนวรับแถว สี่พันหนึ่งร้อย หรือ สี่พันแปดสิบ ดอลลาร์ แล้วค่อยเข้าซื้อ
ค่ะ
โดยมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นแถวๆ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ตั้งจุด stop loss ไว้ถ้าหลุด สี่พันห้าสิบ
แล้วอีกแบบคือ follow buy ล่ะคะ
กลยุทธ์ follow buy อันนี้นะครับ ในข้อมูลที่เรามีเขาค่อนข้างแนะนำเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันคือ รอให้ราคามันพิสูจน์ตัวเองก่อน ด้วยการทะลุผ่านจุดสูงสุดเดิมที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ขึ้นไปได้ หรืออาจจะเข้าซื้อเมื่อราคาขึ้นไปยืนเหนือ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้นิ่ง ๆ
อ๋อ รอให้ชัวร์ก่อน
ใช่ครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่ามันมีแรงส่งไปต่อจริง ๆ เป้าหมายก็จะมองไปที่แนวต้านถัดไปเลย คือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบ หรืออาจจะลุ้นไปถึง สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ ส่วน stop loss สำหรับกลยุทธ์นี้ อาจจะวางไว้ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ เพื่อในกรณีที่ว่าการทะลุขึ้นไป มันเป็นแค่ false breakout แล้วราคามันวกกลับลงมาแรงๆครับ
ชัดเจนดีค่ะสำหรับ Spot ทีนี้มาดูทองคำไทยกันบ้าง คิดเป็นเงินบาทต่อบาททองคำเลยค่ะ
ครับผมสำหรับทองคำไทยนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ถัดลงมาคือ หกหมื่นสองพันหกร้อย บาทครับ ส่วนแนวต้านด้านบนอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท และถัดไปที่ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทครับ จุด stop loss สำหรับทองคำไทย หากราคาปรับตัวลง ควรพิจารณาถ้าหลุดต่ำกว่าระดับ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท
แล้วกลยุทธ์คล้ายๆกับ Spot ไหมคะ
คล้ายกันเลยครับ กลยุทธ์ buy on dip สำหรับทองไทย ก็คือรอให้ราคาอ่อนตัวลงมาในโซนแนวรับ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย หกหมื่นสองพันหกร้อย บาท แล้วค่อยทยอยเข้าซื้อ
ค่ะ
เป้าหมายก็คือมองไปที่แถวๆหกหมื่นสามพันสามร้อย หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท และ stop loss ถ้าหลุด หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท
แล้วถ้าเป็น follow buy สำหรับทองไทยล่ะคะ อันนี้แนะนำเหมือนกันไหมคะ
อันนี้ข้อมูลก็แนะนำเช่นกันครับ อาจจะรอให้ราคาสามารถยืนเหนือระดับ หกหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทได้อย่างมั่นคงก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อตามน้ำไป
ค่ะ
โดยมีเป้าหมายที่แนวต้าน หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท และก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ หกหมื่นสามพัน บาท เผื่อในกรณีที่ราคามันไปต่อไม่ไหวแล้วย่อกลับลงมา
สรุปก็คือมี สอง ทางเลือกหลักๆนะคะ คือรอจังหวะย่อตัวเข้าซื้อ หรือซื้อตามเมื่อเห็นสัญญาณว่าราคามีแรงไปต่อจริง ๆ ซึ่งดูเหมือนว่าในภาวะที่โมเมนตัมกำลังมาแรงแบบนี้ การ follow buy อาจจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่า
ถูกต้องเลยครับ การ follow buy มันเหมาะกับช่วงที่ตลาดมีแนวโน้มชัดเจน แล้วก็มีแรงส่ง แต่ความเสี่ยงก็คือ เราอาจจะได้ราคาที่ไม่ดีเท่ากับการรอซื้อตอนย่อตัว จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด ดูเหมือนว่าภาพรวมสำหรับวันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน ทั้งทองคำสปอตและทองคำไทย ได้ส่งสัญญาณกลับเข้าสู่โครงสร้างขาขึ้นอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ หลังจากการดีดตัวกลับที่รุนแรงเมื่อวาน และการปิดยืนเหนือแนวต้านสำคัญได้สำเร็จ ปัจจัยต่างๆ ดูจะเอื้ออำนวยไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับ
ประกอบกับปัจจัยพื้นฐานที่หนุนเข้ามาพร้อม ๆ กัน ไม่ว่าจะเป็นการกลับเข้าซื้อของกองทุนใหญ่อย่าง SPDR ซึ่งเป็นการยืนยันความเชื่อมั่นของสถาบัน ข่าวดีเรื่องการยุติชัตดาวน์ในสหรัฐที่กดดันดอลลาร์ให้อ่อนค่า และที่สำคัญที่สุดคือ การคาดการณ์ที่ยังคงแข็งแกร่งว่าเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามก็ต้องไม่ลืมสัญญาณเตือนเล็กๆ จาก Stochastic ที่อยู่ในภาวะ Overbought นะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดการย่อตัวหรือพักฐานระยะสั้นได้เสมอ ดังนั้นการไล่ซื้อที่ราคาสูงๆ ก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่ถ้ามองภาพรวมใหญ่ โมเมนตัมหลักได้เปลี่ยนเป็นทิศทางขาขึ้นแล้วอย่างมีนัยสำคัญ การย่อตัวถ้ามีนะคะ ก็อาจจะเป็นเพียงการพักเพื่อไปต่อมากกว่าจะเป็นการกลับตัวลงแรงๆ ค่ะ ดังนั้นกลยุทธ์ที่ดูจะสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุดก็คือ follow buy ซื้อตาม เมื่อราคาสามารถสร้างจุดสูงสุดใหม่หรือทะลุผ่านแนวต้านสำคัญขึ้นไปได้ หรือรอซื้อเมื่อย่อตัว buy on dip แต่ควรมองหาจังหวะเข้าซื้อที่บริเวณแนวรับสำคัญที่ให้ไว้ และอาจจะต้องยอมรับว่าการย่อตัวอาจจะไม่ลึกมากนักในภาวะที่โมเมนตัมแกร่งแบบนี้ค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ครับ
ยินดีค่ะ ก่อนจะจากกันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ สิ่งที่น่าสนใจและอาจจะต้องจับตาดูกันต่อไปหลังจากนี้คือ ปรากฏการณ์ที่ทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งท่ามกลางสภาวะที่สินทรัพย์เสี่ยงอื่น ๆ อย่างหุ้น ก็ปรับตัวขึ้นแรง หรือภาวะ risk on ที่เราคุยกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกขับเคลื่อนโดยความคาดหวังต่อนโยบายการเงินเป็นหลักคำถามคือเทรนด์แบบนี้หรือสภาวะแบบนี้มันจะยั่งยืนต่อไปได้นานแค่ไหน และการเคลื่อนไหวของกองทุนใหญ่อย่าง SPDR ในวันต่อ ๆ ไปจะกลายมาเป็นตัวชี้วัดหรือตัวยืนยันที่สำคัญต่อทิศทางของตลาดทองคำได้อย่างไรบ้าง ถ้า SPDR ยังคงซื้อต่อเนื่องแม้ราคาสูงขึ้น ก็อาจจะยิ่งตอกย้ำความแข็งแกร่งของแนวโน้มนี้ แต่ถ้าเริ่มชะลอหรือขายทำกำไรออกมา ก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนแรกที่เราต้องระวัง อันนี้น่าติดตามอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดและต้องติดตามกันต่อจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ